หลังจากที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าโรงกลั่นน้ำมันมีกำไรมาก ในขณะที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตพลังงาน โดยการเปรียบเทียบข้อมูลค่าการกลั่นในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานะคะ ว่ามีการเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า แล้วก็เรียกร้องให้ภาครัฐค่ะ เข้ามาแทรกแซงราคาเพื่อความเป็นธรรมในการที่จะได้รับความเป็นจริงนี้หรือไม่นะคะ แท้จริงแล้วโรงกลั่นน้ำมันอยู่ตรงไหน และในรอบ สาม ปีที่ผ่านมานี้ค่าการกลั่นน้ำมันเนี่ยค่ะขึ้นไปถึง สิบ เท่าจริงหรือไม่ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ต้องยอมรับว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปในปัจจุบันมีราคาที่สูงขึ้นมาก ถึงแม้รัฐบาลจะมีวิธีการลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชน ไม่ว่าจะลดภาษีสรรพสามิต ใช้เงินจากกองทุนน้ำมันช่วยพยุงราคาก็ตาม แต่ก็ยังไม่สามารถทำให้ราคาลดต่ำลงได้ จึงมีเสียงเรียกร้องให้ควบคุมค่าการกลั่นจากโรงกลั่นน้ำมัน ที่มองว่าได้รับสูงกว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คือ แปด บาทต่อลิตร หรือเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา เรื่องเหล่านี้จริงหรือไม่ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ค่าการกลั่นน้ำมันคืออะไร ค่าการกลั่นน้ำมัน คือกำไรเบื้องต้นของโรงกลั่นน้ำมันก่อนหักค่าใช้จ่ายต่างๆ ก่อนมาถึงยอดกำไรสุทธิที่โรงกลั่นน้ำมันได้รับจริง ทั้งนี้การนำเอาราคาน้ำมันดิบมาหักจากราคาน้ำมันสำเร็จรูปชนิดเดียวโดยตรง ไม่สามารถนำมาคำนวณเป็นค่าการกลั่นได้ เนื่องจากโรงกลั่นมีผลิตภัณฑ์หลายประเภทที่ได้จากน้ำมันดิบซึ่งมีราคาต่างกัน เช่น ก๊าซหุงต้ม น้ำมันเบนซิน น้ำมันเครื่องบิน น้ำมันก๊าซ น้ำมันดีเซล น้ำมันเตา โดยต้องนำส่วนต่างราคาเฉลี่ยของน้ำมันสำเร็จรูปทุกชนิด ตามสัดส่วนการผลิตหรือเปอร์เซ็นต์ยิลด์ที่โรงกลั่นผลิตได้ ซึ่งรวมถึงก๊าซหุงต้มหรือน้ำมันเตาที่มีราคาต่ำกว่าราคาน้ำมันดิบมาคำนวณรวมทั้งหมด เทียบกับราคาน้ำมันดิบที่ซื้อจริง ซึ่งรวมค่าพรีเมียมของน้ำมันดิบ ค่าใช้จ่ายในการขนส่งจากแหล่งผลิตมายังประเทศไทย รวมถึงต้องหักลบต้นทุนค่าพลังงานความร้อน ค่าน้ำและค่าไฟที่ใช้ในการกลั่นด้วย โดยค่าการกลั่นที่คำนวณได้ดังกล่าว ยังไม่สะท้อนกำไรที่แท้จริงของโรงกลั่น เพราะต้องนำไปหักค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้น เช่น ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ดอกเบี้ย ค่าเสื่อมราคาและภาษีเป็นต้น เมื่อนำค่าการกลั่นมาหักลบกับค่าใช้จ่ายอื่นๆที่เกิดขึ้น รวมถึงกำไรหรือขาดทุนจากการบริหารความเสี่ยงด้านราคา และสต็อกน้ำมัน จึงจะสะท้อนกำไรสุทธิที่โรงกลั่นน้ำมันได้รับจริง ค่าการกลั่นสูงขึ้นเพราะอะไร ค่าการกลั่นที่สูงขึ้นเกิดขึ้นทั่วโลก เพราะความต้องการใช้น้ำมันสำเร็จรูปในตลาดโลกเพิ่มขึ้น หลังการผ่อนคลายจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประกอบกับความตึงเครียดระหว่างรัสเซียยูเครน ที่หลายประเทศคว่ำบาตรรัสเซีย ซึ่งเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันดิบรายใหญ่ของโลก ทำให้ปริมาณน้ำมันในตลาดโลกไม่เพียงพอต่อความต้องการ รวมทั้งสถานการณ์ในประเทศจีน ที่มีการลดการส่งออกเพื่อสำรองไว้ใช้ในประเทศ ปัจจัยเหล่านี้มีผลทำให้ค่าการกลั่นสูงขึ้น ซึ่งเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับค่าการกลั่นในตลาดโลก ค่าการกลั่นพุ่งขึ้นถึง แปด บาทในช่วง สาม ปีจริงหรือ นายสมภพพัฒนาอริยางกูล โฆษกกระทรวงพลังงานชี้แจงว่าตัวเลข แปด บาทน่าจะเกิดความคลาดเคลื่อน จากการตรวจสอบค่าการกลั่นที่คำนวณโดยสำนักนโยบายและแผนพลังงาน เดือนพฤษภาคม หกห้า อยู่ที่ประมาณ ห้าบาทยี่สิบ สตางค์ต่อลิตร โดยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ค่าการกลั่นเฉลี่ยในระดับปกติอยู่ที่ประมาณ สอง บาทถึง สองบาทห้าสิบ สตางค์ต่อลิตร แต่ในช่วงปี หกสามถึงหกสี่ ค่าการกลั่นเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ สตางค์และ แปดสิบเก้า สตางค์ต่อลิตรนั้น เป็นช่วงปีที่สถานการณ์ไม่ปกติจากโควิด สิบเก้า ความต้องการใช้น้ำมันลดลงจากการจำกัดการเดินทาง ทำให้ค่าการกลั่นก็อยู่ในระดับที่ต่ำไปด้วย ด้วยเหตุนี้จึงไม่สามารถนำข้อมูลในปี หกสามถึงหกสี่ ที่อยู่ในสถานการณ์ไม่ปกติมาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในปัจจุบันได้ นอกจากนั้น ธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันต้องบริหารจัดการความเสี่ยงอยู่ตลอดเวลา ทั้งความผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยน ราคาน้ำมันสำเร็จรูปจากโรงกลั่น และราคาน้ำมันดิบจากการนำเข้าที่ขึ้นอยู่กับราคาตลาดโลก ที่รัฐไม่สามารถควบคุมราคาได้ ดังจะเห็นได้จากในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี หกสาม เป็นต้นมา ความต้องการใช้น้ำมันปรับตัวลดลงอย่างเห็นได้ชัด โรงกลั่นต้องขาดทุนสต็อกน้ำมันในปี หกสาม เป็นจำนวนเงินรวมสูงกว่า สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งยังคงต้องแบกรับการขาดทุนมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง โดยหากโรงกลั่นประสบปัญหาจนกระทบกับปริมาณการผลิตน้ำมัน อาจทำให้เกิดการขาดแคลน เหมือนที่หลายประเทศกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม สถานการณ์ความยากลำบากของประชาชนด้านวิกฤตพลังงาน รัฐบาลได้พยายามใช้กลไกต่างๆ เพื่อช่วยลดภาระจากราคาพลังงานที่สูงขึ้น และขณะนี้กระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างการหารือเพื่อขอความร่วมมือกับโรงกลั่นในการบริหารจัดการในช่วงวิกฤตเพื่อช่วยบรรเทาผลกระทบต่อประชาชนแล้ว